ในคลิปนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคที่มีชื่อว่า Ultra Learning มาจากหนังสือชื่อเดียวกันเลย มันเป็นเทคนิคที่ทำให้คุณสามารถเรียนรู้ได้ทุกเรื่องแล้วก็ฝึกทุกสกิลให้เก่งได้ด้วยตัวเองภายในระยะเวลาที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นภาษาศิลปะต่อสู้ อาหาร coding สกิลใช้ทำงาน สกิลใช้เล่น หรือแม้แต่เรื่องที่เป็นวิชาเรียนก็ใช้ Ultra Learning ได้เหมือนกัน ผมเองก็ใช้ Ultra Learning ฝึกมาแล้วหลายอย่างมากนะครับ ทั้งการเขียนโค้ด การทำ YouTube การทำธุรกิจ แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่าง work หมดเลย แต่ว่ามันมีอยู่ สอง เรื่องที่คุณต้องรู้ก่อนที่จะใช้ Ultra Learning ได้ เรื่องแรกที่คุณต้องรู้ก็คือทุกอย่างในชีวิตนะครับถือเป็นสกิลหมด อย่าจำกัดคำว่าสกิลหรือคำว่าเรียนไว้ในวงกลมแค่กับภาษา วิชา กีฬา งานอดิเรก หรือว่าอาชีพเท่านั้น อะไรก็ตามที่มันขึ้นชื่อว่าสกิลอะครับ แปลว่ามันเรียนรู้ได้ ดังนั้นอะถ้าคุณกล้ามองทุกอย่างในชีวิตเป็นสกิลอะคุณจะรู้สึกว่าคุณสามารถเรียนรู้แล้วก็ทำให้ตัวเองเก่งได้หมดทุกเรื่อง ถ้าคุณมองความมั่นใจตัวเองเป็นสกิล คุณก็ฝึกให้ตัวเองมั่นใจขึ้นได้ ถ้าคุณมองว่าการหาเงินให้ได้เดือนละแสนเป็นสกิลคุณก็สามารถฝึกให้ตัวเองหาเงินเดือนละแสนได้เหมือนกัน การพูดคุย การแต่งตัว การจีบสาว การอะไรก็ตามอะถ้าคุณมองมันเป็นสกิลแปลว่าคุณเรียนรู้มันได้หมด มันอยู่ที่ว่าคุณกล้ามองมันเป็นสกิลหรือเปล่าแค่นั้นเอง แล้วพอเป็นแบบนั้นอ่ะคุณก็สามารถเอามาใช้กับ Ultra Learning ได้หมดเลยเหมือนกัน ส่วนเรื่องที่ สอง ที่คุณต้องรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ Ultra Learning นะครับ มัน work กับทุกเรื่องก็จริง แต่ว่ามัน work แค่กับทีละเรื่องนะครับ เอาไปใช้แค่กับทีละเรื่องพอ อย่าพยายามใช้ สามสี่ เรื่องพร้อมกัน ไม่งั้นมันจะทำทุกอย่างได้แบบกระปิบกระปอยแล้วคุณจะไม่เก่งอะไรเลย แต่ถ้าคุณสงสัยว่าแล้วถ้างั้นอ่ะควรจะเลือกสกิลไหนมาเรียนก่อนดีสำหรับผมอ่ะผมจะเลือกจาก สอง เรื่อง เรื่องแรกก็คือเลือกจากเป้าหมายในชีวิตช่วงนั้น อย่างเช่นตอนแรกผมอยากฝึกหลายอย่างมาก อยากเรียนร้องเพลง อยากเรียนกีตาร์ อยากเรียนภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี แล้วก็อยากเรียนทำ YouTube แต่เป้าหมายชีวิตช่วงนั้นของผมคือผมอยากมีเงิน ผมอยากรวย แล้วสกิลเดียวที่มันต่อยอดเป็นเงินได้ก็คือ YouTube ผมก็เลยเลือกเรียน YouTube ก่อน แล้วอันอื่นๆอ่ะผมก็ทดไว้ในใจ แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้มีเป้าหมายอะไรเป็นพิเศษอ่ะก็เลือกจากสิ่งที่อยู่ในหัวคุณมากที่สุดก็ได้ เรื่องไหนที่มันขึ้นมาในหัวคุณบ่อยสุดอ่ะก็เรียนเรื่องนั้นก่อน ทีนี้ในการฝึกสกิลใหม่หรือว่าเรียนรู้เรื่องใหม่โดยใช้ Ultra Learning อะครับคุณจะต้องผ่าน สี่ เฟสด้วยกัน ซึ่งแต่ละเฟสอ่ะมันจะมีสิ่งที่คุณต้องทำต่างกัน ถ้าคุณผ่าน สี่ เฟสนี้ได้ คุณจะสามารถเริ่มจากศูนย์แล้วก็เก่งในระดับที่คุณพอใจอ่ะภายในระยะเวลาที่คุณต้องการได้เลย เฟสแรกนะครับในหนังสือเนี่ยเขาเรียกเฟสนี้ว่า Metalearning มันเป็นเฟสที่คุณเอาไว้วางแผนสกิลที่จะเรียนก่อน ซึ่งถ้าคุณอยากเก่งกว่าคนอื่น หรือว่าใช้เวลาฝึกน้อยกว่าคนอื่น แปลว่าคุณต้องมีแผนที่ชัดเจนกว่า มีกลยุทธ์ที่ดีกว่า ไม่ได้เรียนแบบสเปะสปะตามใจ สิ่งที่คุณต้องทำในเฟสนี้นะครับ อย่างแรกเนี่ยคือตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนว่าคุณอยากฝึกสกิลเนี้ยให้มันเก่งถึงระดับไหน ซึ่งคุณควรตั้งให้มันเห็นภาพชัดที่สุดอะไม่ใช่แค่แบบอยากพูดภาษาญี่ปุ่นได้ อยากเก่งภาษาญี่ปุ่นหรือแบบอยากเขียนโค้ดได้แค่นั้น แต่มันควรจะเป็นอะไรที่วัดผลได้ อย่างเช่น อยากเก่งภาษาญี่ปุ่นในระดับ เอ็น ห้า อยากเรียนเขียนโค้ดให้สามารถทำโปรเจกต์ เอ บี ซี ได้ อยากพูดภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติให้ได้ ห้า นาทีโดยไม่ dead air หรือทำธุรกิจให้ได้เงิน หมื่น ในเดือนแรกก็ได้ ถ้าคุณมองธุรกิจเป็นสกิลนะสองนะครับตั้ง time frame ก็คือเวลาที่จะใช้ในการฝึกสกิลนี้ คุณอยากเก่งใน สาม วันใน หนึ่ง สัปดาห์ หก เดือน สาม เดือน หนึ่ง ปีอะไรคุณก็ตั้งไป แล้วก็กำหนดด้วยว่าสัปดาห์หนึ่งหรือว่าวันหนึ่งอ่ะคุณจะใช้เวลาฝึกสกิลเนี้ยวันละกี่ชั่วโมง หรือว่าสัปดาห์ละกี่ชั่วโมงสามนะครับแตกสกิลย่อยออกมา ทุกๆ skill อ่ะมันจะมี skill ย่อยๆ หรือว่าเรื่องที่ต้องรู้ย่อยๆของมันอยู่ อย่างเช่น ภาษาเงี้ยเรื่องที่ต้องรู้ย่อยๆ ก็คือ vocab grammar การออกเสียงอะไรเงี้ยซึ่งก็นั่นแหละคุณต้อง list ออกมาให้ได้ว่า skill ที่คุณอยากฝึกอ่ะมันมีเรื่องย่อยๆ หรือว่า skill อะไรย่อยๆ ที่คุณต้องรู้บ้าง โดยมันจะมีอยู่ สาม วิธีนะครับที่ทำให้คุณรู้ skill ย่อยๆได้ หนึ่ง คือไปถามคนที่เขาเก่งอยู่แล้ว ถามเขาเลยว่าเนี่ยถ้าอยากฝึก skill นี้ให้ได้เป้าหมายตามนี้ภายในระยะเวลาเท่านี้คุณต้องรู้เรื่องอะไรบ้างอ่ะพอเขาบอกคุณก็จดๆๆมา แต่ถ้าไม่มีคนให้ถามวิธีที่สองเนี่ยก็คือให้ไปดูตาม YouTube เลยครับ คนที่เขาทำสิ่งที่คุณอยากทำมาแล้ว ที่เขามาแชร์ประสบการณ์ของตัวเอง แนวทางของตัวเอง พอเขาบอกว่าเขาฝึกอะไรบ้าง คุณก็จดๆมา วิธีที่สามนะครับใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ไปถาม ChatGPT ซึ่งมันไม่มีผิดมีถูกนะครับว่าต้องมี skill ย่อยๆกี่ skill กันแน่ เพราะว่าแต่ละเรื่องแต่ละเป้าหมาย แต่ละเวลาที่ใช้อะไรเงี้ยมันใช้ skill ย่อยๆไม่เหมือนกันหรอกเพราะงั้นไม่ต้องคิดมากนะครับว่ามันผิดหรือมันถูกมัวแต่คิดไม่ได้ทำหรอกนะครับเอาเท่าที่หาได้นั่นแหละ แต่ว่าถ้าคุณอยากเก่งเรื่องไหนจริงๆอะนะให้มั่นใจว่า skill ย่อยๆอะครับมันมีครบทั้ง สาม ประเภทต่อไปนี้ ประเภทแรกเนี่ยคือประเภท concept เป็น skill หรือว่าเป็นเรื่องที่คุณต้องใช้ความเข้าใจไม่ใช่ความจำประเภทที่สองเนี่ยคือ skill หรือว่าเรื่องที่คุณต้องใช้ความจำจำล้วนๆ ประเภทที่สามเนี่ยคือ procedure นะครับก็คือเป็น skill หรือว่าเรื่องที่คุณต้องฝึกจากการลงมือทำเท่านั้น ซึ่ง skill ย่อยๆ หรือว่าเรื่องย่อยๆที่คุณ list มา มันควรจะมีครบ สาม ประเภทนี้นะครับคุณถึงจะถือว่าเก่งเรื่องนั้นได้จริงๆ อย่างเช่น ถ้าคุณอยากพูดภาษาญี่ปุ่นกับคนแปลกหน้าให้ได้ ห้า นาทีโดยไม่ dead air เรื่องที่คุณต้องเข้าใจเนี่ยก็คือ grammar แบบ basic เลยโครงสร้างประโยคแบบพื้นฐาน ส่วนเรื่องที่คุณต้องจำก็คือเป็นพวกคำศัพท์ vocab และเรื่องที่คุณต้องทำให้เป็นอ่ะก็คือการออกเสียงที่มันถูกต้อง ซึ่งถ้าคุณมีไม่ครบ สาม ประเภทอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ อย่างเช่น ถ้าคุณเข้าใจโครงสร้างประโยคจำคำศัพท์ได้ แต่ออกเสียงสูงต่ำไม่ถูก คนฟังเขาก็จะอาจจะฟังคำหนึ่งแล้วเข้าใจเป็นอีกคำหนึ่งแทน หรือถ้าคุณจำคำศัพท์ได้ออกเสียงถูก แต่ไม่เข้าใจโครงสร้างประโยคพื้นฐาน คุณก็จะเรียบเรียงประโยคไม่ได้ พูดยาวๆมากไม่ได้ คุณก็จะพูดได้ตะกุกตะกักทีละคำทีละประโยค หรือคุณเข้าใจโครงสร้าง basic ออกเสียงสูงต่ำถูก แต่จำคำศัพท์ไม่ได้ คุณจะสื่อสารอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าจะพูดอะไรก็นึกคำไม่ออก อันนี้ยกตัวอย่างแค่ภาษาญี่ปุ่น แต่ว่าทุก skill ไม่ว่าจะ skill ไหนก็ตามนะ มันต้องมี skill ย่อยๆ ครบทั้ง สาม ประเภทนี้ คุณถึงจะเก่งได้จริงๆ ดังนั้น list skill ย่อยๆ ออกมาแล้วครับ ลองดูด้วยว่ามันมีครบทั้ง สาม ประเภทนี้แล้วหรือยัง จะมีจำนวนเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้ แต่อย่างน้อยให้มันมีครบ สาม ประเภท ขั้นต่อมาใน phase นี้นะครับ ก็คือสร้างคลังแสงตัวเอง พอรู้แล้วว่าต้องฝึก skill อะไรบ้างครับ ต่อมาคือไปรวบรวมแหล่งสำหรับเรียนรู้ skill นั้นๆมาซะ มีหนังสือเล่มไหนที่มันตรงกับ skill พวกนี้บ้างก็ไปเอามา ใครมีกำลังทรัพย์หน่อยเนี่ยก็ไปหาคอร์สเรียนมาเลยก็ได้ แต่ส่วนตัวผมอะเป็นสายฟรี ผมจะไปหาใน YouTube เลยว่ามีคลิปไหนบ้างที่มันตรงกับ skill ที่ผมอยากฝึก แล้วผมก็ save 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 ไว้ใส่ playlist เป็นคลังแสงของตัวเอง แต่ว่า phase เนี้ยมันไม่ควรนานเกินนะครับ ในหนังสือเขาเลยบอกว่า phase นี้เนี่ยไม่ควรเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ของ time frame ทั้งหมด อย่างเช่น ถ้าคุณอยากสอบอะไรสักอย่างให้ได้ใน เก้าสิบ วัน โดยใช้เวลาเรียนวันละ หนึ่ง ชั่วโมง แปลว่า time frame รวมๆของคุณคือ เก้าสิบ ชั่วโมง ดังนั้นเวลาที่จะใช้ในการวางแผน phase Metalearning เนี่ยไม่ว่าจะไป research skill ย่อยๆมา หรือว่าไปหาหนังสือหาคอร์สเรียนหาคลิปเรียนเนี่ยรวมๆแล้วครับไม่ควรเกิน เก้า ชั่วโมง แต่ถ้าสมมติว่า time frame คุณกว้างมากจริงๆ แบบเป็นหลักปีอะไรเงี้ยไอ้ส่วนของ Metalearning เนี่ย cap ไว้ไม่ให้เกิน ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับสรุปอีกทีสิ่งที่คุณควรจะได้ใน phase Metalearning เนี่ยหนึ่งคือเป้าหมายที่ชัดเจนว่าอยากเก่ง skill นั้นถึงระดับไหน สอง คือ time frame ว่าอยากเก่งเรื่องนี้ให้ได้ภายในระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วก็จะใช้เวลากับมันวันละกี่ชั่วโมง สาม คือต้องรู้ skill ย่อยๆที่ต้องฝึกให้มันมีครบทั้ง สาม ประเภท สี่ คือมีคลังแสงของตัวเองและไม่ว่าจะเป็นหนังสือคอร์สเรียนหรือว่าคลิปใน YouTube ก็ตาม เฟสที่สองเนี่ยมันคือเฟสที่ยาวที่สุดแล้วนะครับหนังสือเล่มนี้เรียกเฟสนี้ว่า Execution แล้วมันจะมีอยู่ สาม อย่างที่คุณต้องทำด้วยกันในเฟสนี้ หนึ่ง ก็คือเรียนใช่ครับเรียนทุกอย่างที่คุณเตรียมมาให้หมดนั่นแหละแต่ว่าการนั่งเรียนเนี่ยมันจะไม่ได้มีความหมายเลยถ้าไม่ได้ทำส่วนที่ สอง ก็คือการเอาไปใช้การที่คุณจะเก่ง skill หนึ่งได้หรือว่าเรื่องหนึ่งได้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการแค่เอาความรู้มาใส่ในหัวอย่างเดียวเท่านั้นแต่มันเกิดจากการลงมือทำการเอาไปใช้จริงด้วยแต่ทีเนี้ย skill ย่อยๆแต่ละประเภทอะครับมันจะมีวิธีการเอาไปฝึกใช้ต่างกันถ้าเป็น skill ประเภท concept ที่ต้องใช้ความเข้าใจเนี่ยก็คือให้คุณลองอธิบายออกมาเลยว่าไอสิ่งเนี้ยเรื่องเนี้ยมันคืออะไร มันทำไมต้องเป็นแบบนี้ ถ้าคุณอธิบายได้แปลว่าคุณเข้าใจจริง ส่วน skill ประเภท fact ที่เป็นความจำใช่ไหมครับ คุณก็ต้องฝึกโดยการใช้ flashcard หรือไม่ก็ทำข้อสอบที่มันวัดความจำไปเลย แล้วอันที่สามเนี่ย skill ประเภท procedure ก็คือคุณต้องลงมือทำใช่ปะก็นั่นแหละ คุณต้องลงมือทำไง คุณจะได้รู้ว่าคุณทำได้จริงไหมทำถูกหรือเปล่า skill ประเภท procedure ครับ ถ้ามีคนช่วยดูให้มันจะดีมากๆ แต่ว่าถ้าไม่มีใช่ไหมลองหาแอปที่มันเป็นตัวช่วยหรือไม่ก็อัดคลิปตัวเองอะแล้วก็ลองดูว่าโอเคเราทำถูกหรือยัง แต่ว่ามันยังไม่จบแค่นี้นะครับ ส่วนที่ สาม ของเฟสนี้เนี่ยก็คือ feedback ถ้าคุณลองทำแล้วเนี่ยคุณจะรู้แล้วว่ามีเรื่องอะไรที่คุณทำได้ทำไม่ได้ทำผิดทำถูก ทีนี้คุณก็จะรู้ว่าคุณต้องกลับไปเรียนเรื่องไหนมาเพิ่มใหม่ หรือว่าต้องไปย้ำเรื่องไหนมาเพิ่มอีก เพื่อให้ทำ skill นี้ได้สักที แล้วมันก็จะวน loop กลับไปที่เรียนใหม่อ่ะแล้วก็ลองทำใหม่แล้วก็ feedback อ่ะมันจะวน loop อยู่อย่างเงี้ยแหละในเฟสนี้ เฟสนี้ผมอาจจะพูดน้อยแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นส่วนที่กินเวลายาวนานที่สุดใน time frame ของคุณเลยนะครับ คุณจะอยู่ใน loop เนี้ยตลอดทั้ง time frame ที่เหลือ แต่แน่นอนอ่ะคือถ้าคุณเรียนลงมือทำ feedback เรียนลงมือทำ feedback เรียนลงมือทำ feedback เป็นวันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเป็นปีอ่ะคุณจะไม่เก่งเรื่องนั้นได้ยังไง ทีเนี้ยพอคุณอยู่ในเฟสที่ สอง จนครบ time frame แล้วอะเฟสที่สามเนี่ยก็คือเฟสของการ Review พอครบตาม time frame ปุ๊บคุณก็เอา skill เนี่ยไปทำตามเป้าหมายดู ถ้าบอกว่าจะเอาไปสอบก็ไปสอบ ถ้าจะเอาไปทำอะไรก็ก็เอาไปทำแต่ว่าอย่าเอาไปลองทำเฉยๆนะครับทำเสร็จแล้วลองกลับมาดูด้วยว่าคุณทำได้ตามที่ตั้งใจไว้ไหมถ้าได้มันก็สมกับที่คุณอยู่ใน loop นั้นเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีอะแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยคุณก็ต้องคุยกับตัวเองแล้วอะว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่พลาดเรื่องอะไรไปคุณก็เรียนรู้ซะเฟสที่สี่เนี่ยคือ maintain or master มันเป็นเฟสที่คุณจะมาตัดสินใจแล้วอะว่าคุณฝึก skill เนี้ยมาจนถึงเป้าหมายเรียบร้อยแล้วอะคุณอยากหยุดความเก่งไว้ที่ระดับเท่านี้พอ หรือว่าคุณอยากเก่งแบบโคตรๆไปให้สุดทางเลยดี พอถึงจุดเนี้ยมันไม่ได้มีเทคนิคการเลือกอะไรเป็นพิเศษ แต่ว่าคุณจะรู้ตัวเองแหละว่าคุณอยากเก่งสุดๆเรื่องนี้ไปเลย หรือว่าเอาความเก่งไว้ระดับเท่านี้แล้วก็ไปเรียนเรื่องใหม่ที่ทดไว้ในใจตอนแรก ถ้าคุณอยากเรียนเรื่องต่อไป คุณก็ใช้ Ultra Learning กับเรื่องต่อไปได้ แล้วเรื่องเดิมที่เรียนไปแล้ว คุณก็หาโอกาสใช้มันในชีวิตประจำวันบ้างนะครับ จะได้ไม่สนิมขึ้น แต่ถ้าคุณอยากไปให้สุดทาง คุณก็ใช้ Ultra Learning กับเรื่องเดิมได้ครับ แต่ว่า skill ย่อยๆอาจจะเป็น skill ใหม่ที่คุณยังไม่เคยเรียนหรือว่าเป็น skill เดิมที่มันลงรายละเอียดลึกขึ้นก็ได้เหมือนกัน แต่ผมบอกเลยนะครับว่า Ultra Learning ครับมันจะเห็นผลไวขึ้นมากๆ ถ้าใช้คู่กับ monk mode เพราะว่า Ultra learning อะครับมันเป็นเทคนิคที่ทำให้คุณได้รู้สิ่งที่ต้องฝึกย่อยๆ ถูกปะแต่ว่า monk mode อะครับมันจะเป็นการคุมตัวเองในภาพใหญ่ เพื่อให้คุณสามารถทำเป้าหมายได้เร็วกว่า แล้วก็ดีกว่า ซึ่งผมเคยทำคลิปอธิบาย monk mode ไปแล้วไปดูได้